นกรถ้านกรถือนกรจะมองเห็นไอ้นี่ปะไอ้ วัดบูธอะ
ถือตรงไหน
ถือให้มันเห็นวัดบูธอะถือโทรศัพท์อะผมไลฟ์อยู่ เห็นไหม ให้มันเห็นวัดรอบกับบูธอะ เช็ดกล้องอะ เช็ดกล้องก่อนนะ ชัดไหม
พอได้นะ
มีคนดูยังวันนี้ โอ้ยเนาะ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับนะทุกคนนะครับเดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะ ก่อน สวัสดีครับมาเจอกันอาวุธช่วงเย็นนะครับจูนรถ All New Pajero นะครับ Turbo F55V แล้วก็เป็นโครงหลังแปรผันนะครับ คันนี้ใช้กล่อง ProspeedPowerD นะครับ แล้วก็มีหัวฉีดนะครับน้าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สังเกตวัดบูทกับรอบเครื่องนะครับคันนี้ ใครที่โทรเข้ามาไม่ต้องโทรผมไลฟ์สดอยู่นะครับ โทรมากดทิ้งนะครับ อันนี้จะเป็น New Pajero นะครับ ลองสังเกตการใช้งานรถคันนี้นะครับ ดูรอบเครื่องแล้วก็ดูบูทนะครับการทำงานของบูทนะครับ 1,600 เนี่ยสังเกตนะครับบูทเริ่มขยับแล้วนะครับ 1,600 1,700 เนี่ยบูทเริ่มขยับแล้วมีบูทใช้งานให้ใช้ตั้งแต่ต้นๆนะครับ 2,000 เนี่ยขึ้น10 ปอนด์แล้วนะครับ สังเกตไหมครับ 2,000 นี่ประมาณ10 ปอนด์แล้วคือตอนนี้ผมพูดไปผมก็จะไม่ได้ดูข้อความในไลฟ์นะครับ ผมจะดูที่นะครับถนนนะครับ วันนี้มาลอง ปรับตั้งและจูนนะครับเป็น street use นะครับ คันนี้ที่จริงเคยขึ้นเทอร์โบ F5 มาแล้วนะครับแล้วทีนี้นะก็ไปใส่เทอร์โบธรรมดาเทอร์โบหมกมาเทอร์โบเดิมหมกนะครับตอนนี้ก็กลับมาใส่ F5 ใหม่นะครับ โดยบีคุงนะครับช่างดำแล้วก็ผมครับนวุฒินะครับ คันนี้มีเทอร์โบมาแล้วนะครับแต่ไม่มีเข็มขัดรัดโครงหลัง แปรผันที่ให้มาใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็เขา แปลงหน้าแปลนโข่งละแปลงหน้าแปลนโข่งมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็มาแก้ใหม่หมดเลยนะครับ เหลือใช้ได้แค่ตัวเทอร์โบนะครับฝาหน้าก็เป็นสูตรกลึงสูตรลงกลึงในช่างวิทย์นะครับ สังเกตว่าตอนที่ boost ดึงนะครับมันจะไม่มีเสียงเซิร์ชนะครับเสียงเซิร์ชอากาศชัดๆๆไม่มีนะครับ เพราะมีการเก็บร่องลมใหม่นะครับ เพื่อให้สามารถตั้งครีบได้ชิดขึ้นใกล้เคียงกับของเดิมติดรถนะครับ จะมีเพียงอาการคืออาการโช้คนะครับโช้คก็คือเป็นปกติของเทอร์โบแปรผัน ที่ใช้กระป๋องคุมครีบอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ รอบเครื่อง 2,000 รอบนะครับเรามี boost ให้ใช้ถึง 9-10 ปอนด์นะครับ สังเกตดูนะครับขับง่ายครับดูเหมือนรถเดิมๆเลยแล้วก็ boost ก็จะฟาดนะครับสังเกตนะครับ เราใช้ boost ประมาณ30นะครับ ใช้30เท่านั้นนะครับ แต่ว่าความดึงเนี่ยมันดึงลึกและดึงยาวมากเมื่อกี้ลองไปขับ ถนนใหญ่แล้วล่ะก็คือดูการใช้งานช่วง110 120เนี่ยซึ่งวันนี้ผมก็คงจะส่งรถให้กับน้าแล้วน้าโจ้นะครับน้าโจ้ผมเรียกน้าโจ้นิวปานะครับ คันนี้เคยใส่ F5 มาแล้วนะครับแต่รอบนี้มาเปลี่ยนมาแก้ใหม่นะครับขึ้นมาปรับแก้ในเรื่องของตัวเทอร์โบนะครับ การตั้งครีบนะครับการเซต เทอร์โบใหม่แล้วมีการเก็บฝาหน้าใหม่นะครับเป็นสูตรเฉพาะทีมงาน ผมที่ทำกันอยู่นะครับ มีการเก็บร่องลมต่างๆตามสูตรของทางร้านของโรงกลึงนายช่างวิทย์นะครับก็ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับที่ ดูแลเรื่องเทอร์โบ F5 ที่ขึ้นใน 4N15 นะครับซึ่งหลายๆที่ไม่จบ นะครับแต่ที่ผมทำกันอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่า ส่วนตัวคิดว่าจบนะครับแล้วก็ขับง่ายทุกคันนะครับไม่ได้มีอาการรอรอบไม่ได้มีอาการอม หัวให้ควันไหลนะครับ แล้วก็ติด boost ค่อนข้างจะเร็วนะครับสามารถตั้งติด boost เร็วได้อะใกล้เคียงของเดิมนะครับก็ดูเอาง่ายๆนะครับอันนี้ผมก็ขับแบบธรรมดานะครับ คันนี้เป็นกล่อง Power D นะครับ ProspeedPowerD ใบใหญ่นะครับ ดูนะครับ 2,000 รอบเนี่ยผมมี boost ให้ใช้กับ10 ปอนด์พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็มาเลยนะครับก็ดึงยาวๆเห็นนะครับเข็ม boost ฟาดขึ้นไป และก็ถูกคุมนิ่งๆอยู่ประมาณ30 ปอนด์เท่านั้นนะครับเพราะว่า30 ปอนด์ของ F55 เนี่ย มันก็สร้างแรงบิดแรงม้าได้พอสมควรและได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ ลองวิ่งเอามาลองวิ่งกันจริงๆครับคือเอามาจูนแล้วลองวิ่งกันในลักษณะการใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้เอามา กดโชว์กันให้ traction มันกระพริบวิบวับนะฮะ นะครับไม่ได้เอามากดเล่นกันปีดปาดปีดปาดนะครับนี่คือเอามาการขับแบบใช้งานเลยนะครับให้เห็น boost ให้เห็นการตอบสนองต่างๆใครที่โทรเข้ามาอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับมีอะไรเดี๋ยวค่อยโทรตามกันนะครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ พอดีผมไลฟ์อยู่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ นะครับ เดี๋ยว จะพาดูนะครับการขับรถเทอร์โบ F55 นะครับ รถติดๆนะครับอนกรแพนกล้องไปรอบๆดูนะครับเห็นไหมครับ นี่คือการ จูนนะครับจูนและเซตคีบแบบการใช้งานรถ ที่ใช้งานจริงๆนะครับก็คือ street use นะครับ ใช้งาน ทั่วไปนะครับไม่ได้เอาไว้ ซิ่งโชว์ความเร็วปลายหรืออะไรก็ตามนะครับนี่คือการใช้งานลักษณะการใช้งานทั่วๆไปจริงๆนะครับว่าการขึ้น F55 เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้ารู้วิธีการทำนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่สูตรที่ไหนก็จะเป็นที่ไหนนะครับแต่ส่วนตัวที่ทำที่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับติดบูทเร็วขับง่ายนะครับ ติดบูทเร็วขับง่ายนะครับก็เหมือนกับ เทอร์โบเดิมเลยทีเดียวแต่ด้วยว่ามันจะดึงหนักกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ขึ้นเป็นแนวทรงเดิมนะครับขึ้นเป็นแนวทรงเดิมแต่ว่ามีการทำหน้าแปลนของเขาไอเสียใหม่นะครับ ถ้าถามมาผมไม่ได้ดูคำถามนะครับเพราะว่า ดู ถนนอยู่นะครับ ก็จะพูดไปเรื่อยๆในระหว่างที่ไลฟ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของถนนเอกชัยนะครับแถวแถวหน้าวัดโพแจ้นะครับก็จะรถติดๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะขับยากนะเทอร์โบใหญ่นะครับมันจะ boost เร็วไหมอะไรไหม ไม่ต้องห่วงนะครับก็ดูให้เห็นกันเลยนะครับว่าเอามาลองขับลองจูนในลักษณะของการใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนใครจะชอบ เทอร์โบคู่เทอร์โบลูกเดียวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่ที่นะครับแล้วแต่คนต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้ส่วนตัวนวุฒิคันนี้เป็น F55 นะครับ ซึ่งน้าเคยขึ้นมาแล้วแหละแต่ทีนี้มาแก้ใหม่ทั้งระบบเลย นะครับ เปลี่ยนโครงหลังอันใหม่นะครับเป็นโครงหลัง F55 เหมือนกันแต่เป็นอันใหม่ แล้วก็มีในส่วนของทำฝาหน้าใหม่นะครับ เดินท่ออินเตอร์แก้ท่ออินเตอร์ใหม่นะครับท่อไอเสียนะครับทำเขาใหม่ แล้วก็มีในส่วนของใช้กระป๋อง vacuum อันใหม่ก็คือไม่ใช้กระป๋อง vacuum ใช้กระป๋อง wastegate ดัน นะครับสังเกตดู boost นะครับ ดูเป็นไงครับดึงนะครับดูนะครับ แต่กดปุ๊บเนี่ยดึงเลย ครับดึงกันเห็นนะ แล้วที่หลายๆคนกลัว surge นะครับเวลากดระ boost ฟาดแล้วมันจะ surge ไหมพี่บูธใส่กองเดิมนะครับ ไม่มีเสียง surge ให้ได้ยินนะ การเทอร์โบ surge ก็คือการกดนะครับแล้วอากาศเนี่ยมันเหมือนมันจะเข้าไม่ทันมันจะชัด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 ไม่มีนะ คันนี้ไม่มีนะครับ กด boost ฟาดก็เฉยๆนะครับก็จะมีจังหวะถอนบ้างนะครับของอาการโช้ค มีธรรมดาของเทอร์โบแปร ครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นโหมด2นะครับจูนไว้ใช้วิ่งทางยาวๆเดินลึกๆนะครับถ้าเป็นโหมด1เนี่ยมันจะขับเนียนๆกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการเปิดน้ำมันเยอะนะครับอันนี้จะเร่งๆหน่อยมันจะดูแบบเนี้ย เนี่ยดึงๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วความร้อนก็ไม่ได้เดินนะครับ80กว่าๆนะ มาดูไม่ได้ขับเร็วก็คือให้เห็นจริงๆว่าใช้งานง่ายนะไม่ได้ใช้งานยากนะครับช่วงจังหวะเลนการใช้งานในเมืองนะครับ80 90 100นึงนะครับเร่งแซงได้ทันทีนะครับ คันนี้มีหัวฉีดแล้วนะถ้าเป็นรถหัวฉีดเดิมอ่ะมันก็จะดูควันบางๆกว่านี้หน่อยอันนี้ผมจูนเผื่อช่วงท้ายๆไว้ นะครับซึ่งเป็นโหมด2นะไม่ใช่โหมด1ถ้าโหมด1ก็จะเบากว่านี้นะครับ นี่คือการจูนขับเทสแบบใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้เอามาหวดกันเล่นๆให้ดูควันดูนู่นดูนั่นดูนี่นะครับก็คือนี่คือการเซตเทอร์โบและการจูนรถแบบ street use นะครับการใช้งานทั่วไปนะครับ ดูนะครับ โอ้โห traction กระพริบปี๊ดๆเลยนะจ๊ะ ดูนะครับ30 32นะครับชิวๆรอๆนะครับพอแล้วนะครับรถคนอื่นเขา นะครับ แต่เมื่อกี้ลองขับนะครับช่วงเดินทาง100 120นี่โหหล่อมากคันเร่งเบาความร้อนนิ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าเจ้าของเขาชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าชอบ ก็สามารถใช้ต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันติดเร็วเกินไป มันหนักไปก็มาปรับลดในส่วนของน้ำมันนะครับแล้วก็ คุมครีบใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าชอบแนวๆกดหงายกดหงายก็ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะถึงอู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ดูในส่วนของ ตัวรอบตัวรถกันนะครับเดี๋ยวน้องวุฒิจะพาไปดูรอบตัวรถนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับเดี๋ยวจะขอ พานาที่ดูในไลฟ์นะครับดูรอบตัวรถ นิวปาทาโร่นะครับ คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะสักพักหนึ่งนะครับพอถึงอู่แล้วไก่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  นะครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูรอบตัวรถกันนะครับเดี๋ยวบีเปิดฝาโปรงให้ด้วยนะ เอาโน้ตบุ๊กกับเครื่องมือลงนะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับรอบตัวรถนะครับ สวัสดีครับช่างเดียวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่างเดียวอะไรวะ ช่างเดียวคน
ช่างเดียวเสียตลอด
ทั้งช่างเดียวเสียวตลอดนี่ครับสำหรับคนใช้เชฟตาหวานเนี่ย รู้จักกันดีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทอร์โบนะครับมีฝาหน้าที่ไปกัด ข้างหน้าออกนะครับแล้วก็มีการ กลึง ร่องลมใหม่นะครับ นี่ส่วนที่ทำมาใหม่ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการแก้นะครับตัวนี้ให้เป็น2.5 นิ้วนะครับใส่ท่อยาง ดูนะครับใส่ท่อยางให้ใส่ได้นะครับ นี่จะเป็นตัวรถนะครับ อันนี้ก็วิธีการตั้งผงตั้งขาของผมนะจะทำประมาณนี้นะครับ เป็นเก็บกระป๋องเวทเกตนะครับอยู่ด้านหลัง แก้ท่อเสียใหม่นะครับ อันนี้ ก็มี ใช้ปรับบูทมือฟาสเทคนะครับ เข้ามาช่วยคุมคีบอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เป็นตัวรถสีดำนะครับ ล้อ TE นะครับ แล้วก็เบรกแจ่มมากเลยนะครับ แลมโบ้นะครับ สปริงเหลืองนะครับนี่เป็นตัวรถก็ดูธรรมดานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับส่วนตัว รถนะครับ New Pajero นะครับ ที่ ขึ้นเทอร์โบ F5 นะครับ ดูแล้วก็ไม่ได้ดูมันอลังการมากนะครับก็เป็นแบบใช้งานทั่วไป นะครับพยายามจะ ให้เป็นแนวทรงของ คล้ายๆกับรถเดิมๆนะครับเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของที่นวุฒิทำนะครับเป็นเทอร์โบ F5 นะครับโป่งหลังแปรผันนะครับ ติด boost เร็วนะครับแล้วก็ขับง่ายนะครับติด boost เร็วแล้วก็ขับง่าย ถ้าย้อนดูตั้งแต่ต้นของไลท์นะครับก็จะเห็นว่าการตอบสนองของรถเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับติด boost เร็ว ไม่มีอาการ surge ไม่มีอาการของ การ surge แรงๆเหมือนที่เขาเป็นกันนะเพราะว่า มีการเก็บฝาหน้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีการเก็บ เขาเรียกว่าอะไรกลึงฝาหน้าใหม่เป็นทางสูตรอะเป็นสูตรของทางที่นวุฒิทำกันนะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับว่า F5 ที่พวกนวุฒิขึ้นกันเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานเพราะว่า ตอบสนองกับความต้องการของทางลูกค้าเนี่ยหรือพี่ๆน้าๆเนี่ย ได้หมดนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า ติดบูทเร็วนะครับขับง่าย ไม่รอรอบเหมือนอย่างที่หลายๆคนกลัวนะครับหรือหลายๆคนเจอ สวัสดีครับ มนชัย <laughs> นะครับนี่ก็เป็น ปาเจโร่นะครับซึ่งดูห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะถ้าคนดูอยู่ <laughs> CN15 Turbo F5 ครับของทีมงานนวุฒิครับบีคุงช่างดำอู่ช่างโย่งนะครับ ก็ดูนะครับ ขึ้นสไตล์นี้นะครับ ของผมจะทำงานแบบนี้นะครับ การเก็บงานการเก็บอะไรนะครับ ส่วนหลายๆคนถามว่าเทอร์โบนะครับ เทอร์โบที่ใช้เนี่ยเป็นเทอร์โบอะไรนะครับ แล้วก็ ประมาณไหนคือเทอร์โบเนี่ยเป็นเทอร์โบญี่ปุ่นนะครับเป็นเทอร์โบมือสองญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เอามา ล้างทำความสะอาดแล้วก็มีการเก็บ ในส่วนของตัวฝาหน้าใหม่นะครับแล้วก็ เป็นทางสูตรของทางโรงกลึง ในช่างวิทย์นะครับ ตอนที่ใครสนใจนะครับ สอบถามกันมาก็ลองทักกันมานะครับ เมื่อกี้มีโทรศัพท์หลายสายเข้ามาแต่ไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามมันนะครับ สวัสดีครับ